ข้อ ยี่สิบหก ครับ ข้อใดไม่ถูกต้องเกี่ยวกับเยื่อไมอีลิน กอไก่ ใยประสาทขนาดเท่ากัน ชนิดที่ไม่มีเยื่อไมอีลินจะนำกระแสประสาทได้เร็วกว่า ขอไข่ บริเวณ Node of Ranvier ไม่มีเยื่อไมอีลิน คอควาย หุ้มใยประสาทของสัตว์มีกระดูกสันหลัง งองู ส่วนใหญ่ประกอบด้วยลิพิดและโปรตีน จอจาน เป็นส่วนของเยื่อหุ้มเซลล์ชวาน ก่อนอื่นนะครับ เยื่อไมอีลินครับ เยื่อไมอีลินเป็น เป็นเยื่อที่หุ้ม เส้นประสาทของสัตว์มีกระดูกสันหลังนะครับ โดยตรงนี้ครับคือตัวเซลล์ประสาทถูกไหมครับ แล้วก็จะมีเส้นประสาทยื่นออกมา ทีนี้เนี่ยตัวเยื่อไมอีลินครับ คือเป็น ส่วนของเยื่อหุ้มเซลล์ของเซลล์ชวาน ข้อนี้ถูกครับ เซลล์ชวาน ถ้าดูในรูปก็คือเป็นเซลล์กลมๆตรงนี้ครับที่หุ้ม ล้อมรอบเส้นประสาทสีเหลืองอยู่ ทีนี้ เยื่อไมอีลินเนี่ยครับ ประกอบด้วยลิพิดและโปรตีน ข้ององูถูกนะครับ การที่มันประกอบด้วยลิพิดและโปรตีนนะครับทำให้ มันมีสถานภาพเป็นฉนวนไฟฟ้า พอมันเป็นฉนวนไฟฟ้าเนี่ยครับแสดงว่ากระแสประสาทจะไม่สามารถผ่าน บริเวณนั้นๆได้ พอกระแสประสาทไม่สามารถผ่านได้ บริเวณที่มีเยื่อไมอีลินหุ้มเนี่ยครับ กระแสประสาทก็จะผ่านได้เฉพาะบริเวณที่ไม่มีเยื่อไมอีลินหุ้ม คือจะสังเกตเห็นนะครับว่า มันจะมีบริเวณที่ บริเวณของเส้นประสาทนะครับ ที่เยื่อไมอีลินไม่ได้หุ้มอยู่ เช่นตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ เส้นกระแสประสาทก็จะมีการนำกระแสแบบกระโดดครับ โดดข้ามบริเวณที่มีเยื่อไมอีลินหุ้ม ไปยังบริเวณที่ไม่มีเยื่อไมอีลินหุ้ม แล้วก็โดดไปเรื่อยๆนะครับ โดดไปเรื่อยๆ ซึ่งการที่มีเยื่อไมอีลินหุ้ม แล้วให้กระแสประสาทกระโดดไปอย่างเงี้ยครับ จะทำให้ กระแสประสาทสามารถส่งไปได้เร็วมากกว่า แบบที่ไม่มีเยื่อไมอีลินหุ้ม เพราะถ้าไม่มีเยื่อไมอีลินหุ้มครับ กระแสประสาทก็จะต้องวิ่งตลอดทางเลยครับ แต่พอมีเยื่อไมอีลินหุ้มกระแสประสาทก็จะกระโดดข้ามไปเรื่อยๆ ดังนั้นเรามาดูตัวเลือกกันนะครับ ข้อกอไก่ใยประสาทขนาดเท่ากัน ชนิดที่ไม่มีเยื่อไมอีลิน จะนำกระแสประสาทได้เร็วกว่า ข้อนี้ ผิดนะครับ เขาถามข้อใดไม่ถูกต้องเนาะ ข้อนี้ผิด เพราะว่าก็อย่างที่บอกไป ใยประสาท ถ้า มีเยื่อไมอีลินหุ้มนะครับ กระแสประสาทก็จะกระโดดข้ามไปเรื่อยๆทำให้มันส่งกระแสประสาทได้เร็วกว่านะครับ ตัวเลือกขอไข่บริเวณ Node of Ranvier ไม่มีเยื่อไมอีลิน Node of Ranvier ก็คือบริเวณที่ไม่มีเยื่อไมอีลินหุ้มนี่แหละครับ ส่วนตรงนี้เรียกว่า Node of Ranvier ดังนั้นข้อขอไข่ถูกครับ คอควายเยื่อไมอีลินหุ้มใยประสาทของสัตว์มีกระดูกสันหลัง ข้อนี้ก็ถูกครับ โดยสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังก็จะไม่มีเยื่อไมอีลินหุ้มนะครับ ดังนั้นสรุปคือ ตอบข้อกอไก่ครับ คือใยประสาทที่มีขนาดเท่ากัน ชนิดที่ไม่มีเยื่อไมอีลินจะนำกระแสประสาทได้เร็วกว่า แต่ทีนี้ถ้าสมมติว่า ถ้าสมมุติว่าโจทย์ไม่ได้บอกว่าใยประสาทมีขนาดเท่ากันนะครับ อันนี้นอกเหนือจาก เยื่อไมอีลินที่จะมีผลต่อความเร็วของกระแสประสาทแล้วยังจะมี ปัจจัยอื่นๆอีก ถ้าพิจารณาตามกฎของฟิสิกส์ข้อนี้นะครับ R เท่ากับ rho L ส่วน A R ก็คือ สภาพการต้านทานไฟฟ้า ใช่ไหมครับ L คือความยาว และความยาวของลวด ถ้าสมมติเป็นลวดไฟฟ้า และ A คือพื้นที่หน้าตัด กระแสประสาทของเราเนี่ยครับ เอ่อ โทษครับ เส้นประสาทของเรา เราก็จะพิจารณาเสมือนลวดเส้นหนึ่งได้เหมือนกันครับ มันก็จะมีทั้งความยาว L และมีพื้นที่หน้าตัด A ทีนี้มันเป็นกระแสประสาทเหมือนกันใช่ไหมครับ ดังนั้นตัวโรเป็นค่าคงที่ไม่มีผลในการนำมาพิจารณาเนาะ ถ้า ถ้าสมมติว่าเส้นประสาทที่มีพื้นที่หน้าตัดเท่ากัน สองเส้น อย่างเส้นบนกับเส้นล่างครับ แต่เส้นบนเนี่ยครับมีความยาว แอล หนึ่ง มากกว่าความยาว แอล สอง นี่เส้นที่หนึ่งเนาะ เส้นที่สอง แต่มีพื้นที่หน้าตัดเป็น A เท่ากัน ถ้าอย่างนี้นะครับ ถ้าพิจารณาตามสูตรเห็นว่า A เท่ากัน แต่ แอล หนึ่ง มากกว่า แอล สอง ดังนั้น R ของเส้นที่หนึ่งมากกว่า R ของเส้นที่สอง เพราะ R ของเส้นที่หนึ่งหรือสภาพต้านทานของเส้นที่หนึ่งมากกว่าเส้นที่สอง ดังนั้นกระแสประสาทจะวิ่งในเส้นที่สอง ได้เร็วกว่า เส้นที่หนึ่งนะครับ คราวนี้ลองพิจารณาในทางกลับกัน ถ้าสมมติว่ามีเส้นประสาทสองเส้น เส้นหนึ่ง มีพื้นที่หน้าตัด ใหญ่มากๆ แต่เส้นที่สอง มีพื้นที่หน้าตัดเล็กกว่าเส้นที่หนึ่ง แต่มีความยาว L เท่ากัน ในกรณีนี้ R เท่ากับ rho L ส่วน A โทษครับ rho เนี่ยไม่เกี่ยวแล้ว เพราะเป็นค่าคงที่อยู่แล้ว ส่วนส่วนสองเส้นเนี่ยครับ มี L ความยาวเท่ากัน ดังนั้น R ก็จะแปรผกผันกับ A หรือพื้นที่ ในเมื่อ A หนึ่ง มากกว่า A สอง ดังนั้น อาร์ หนึ่ง ก็จะน้อยกว่า อาร์ สอง ดังนั้นในกรณีนี้เส้นประสาทจะวิ่ง เอ่อ กระแสประสาทจะวิ่งในเส้นที่หนึ่งได้เร็วกว่า นะครับ หรือสรุปง่ายๆเลยนะครับ กระแสประสาทจะวิ่งได้เร็ว เมื่อ มีพื้นที่หน้าตัดของเส้นประสาทมาก หรือมีความยาวของเส้นประสาทน้อยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นอีกสองปัจจัยที่ส่งผลต่อความยาวเอ่อต่อความเร็วของกระแสประสาทที่นอกเหนือไปจากการมีหรือไม่มีเยื่อไมอีลินหุ้มนะครับ